นะฮะหนา1 มิลนะครับตัวนี้เดี๋ยวลองดัดให้ดูนะครับ ดัด90นะ จะดัด90ให้ดูครับ ไป นี่6 หุนนะ7 หุนนะหนา1 มิล ดัด90นะครับสแตนเลส ครับเดี๋ยวดู90นะฮะว่าจะออกมาเป็นย่างไงนะฮะสวยนะครับ นะมันจะคอดตรงนี้นิดนึงแต่ว่า มันก็เป็นธรรมชาตินะฮะ นะครับดูด้านสันด้วยฮะ เดี๋ยวดึงออกมาให้ดูนะฮะ ครับ วางนี่เลยวาง สวยๆตรงนี้เลยแล้ว ครับ ครับ
เป็นตัวยู
ตอนนี้จะดัดเป็นตัวยูเลยนะฮะต้องเปลี่ยนองศา
เอา R เดิมมาไหนเอาอันเดิมน่ะเข้าไป เอาอันเดิมน่ะเข้าไป
ไม่เอาทีนี้เนี้ยทีเดียวเลยง่ายดิ วืดไปเลย ตอนนี้ก็เป็น90ไป เพราะมันจะเด้งไงตอนนี้มันจะเด้ง เปลี่ยนองศาก่อน ทีนี้เราก็จะมาเปลี่ยนลิมิตนะครับ ตอนนี้ดัดมีเนียมก็ได้นะครับทองแดงมีเนียมดัด เลสสแตนเลสนะฮะ แล้วก็เป็นเหล็กดำเหล็กขาวได้หมดฮะตอนนี้ ดัดได้ ทุก แป๊บเลยนะฮะตอนนี้ จะประมาณนี้นะใช่ปะ อย่างนี้นึงก็ได้ ชัวร์ เป็นตัวอยู่ องศายังไม่พอนิดนึงนะแต่ไม่เป็นไรแล้วถ้าเราต้องการเราก็ขยับตัวนี้มาอีกนิดนึงก็ได้ฮะตั้งนี่คือดัดเป็นพวก ทำเกี่ยวกับประตูนะฮะพวกประตูรั้วบ้านสแตนเลสส่วนมากเขาจะดัดเป็นตัวยูอย่างนี้ นะครับแล้วก็เอาไปชน เชื่อมนะฮะ นะจะให้ดูนี่คือการดัดแบบสระอา สวยไหมครับ องศามันยังทางอยู่แต่ทีนี้เราจะต้องตั้งลิมิต <coughs> เข้าไปอีกองศามันก็จะได้เป๊ะ นะครับ <coughs>